สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ
โอ้คุณเสียงสดใสมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ ดีใจที่ชอบนะครับ
มุมมองของคุณในยุค 2025 สำหรับผู้บริโภคต้องการอะไรจากสินค้าในยุคสมัยนี้
ในยุค 2025 นี่ผู้บริโภคมักจะมองหาคุณค่าที่ครบถ้วนไม่ใช่แค่ราคา แต่ยังรวมถึงคุณภาพความยั่งยืนเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วก็ความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งทำให้สินค้าที่ตอบโจทย์ในเรื่องเหล่านี้จะได้รับความนิยมมากขึ้นครับ
คุณคิดว่า สินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพ กับเทรนด์ในอนาคตเป็นยังไง
สินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพในอนาคตน่าจะมีแนวโน้มเติบโตขึ้นเรื่อยๆเลยครับ เพราะผู้คนให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพมากขึ้นทั้งเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันเทคโนโลยีที่ติดตามสุขภาพ หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นและ ยั่งยืนมากขึ้นครับ
โอเค ดังนั้นตอนนี้โปรเจกต์ของผมเนี่ยก็เกี่ยวกับการลดน้ำหนักในอนาคตคนที่มีภาวะน้ำหนักเกินเนี่ยจะยิ่งมากขึ้นหรือน้อยลง
เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยครับแนวโน้มในอนาคต จริงๆแล้วก็มีทั้งสองด้านนะครับบางพื้นที่อาจจะมีคนที่มีปัญหาน้ำหนักเกินเพิ่มขึ้นเพราะไลฟ์สไตล์การกิน